อ้าววันนี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันต่อนะครับ เรื่องสมเด็จวัดระฆัง เรื่องตำหนิ เรื่องแม่พิมพ์ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะผมไม่เคยเห็น ผมก็เกิดไม่ทัน เรื่องแม่พิมพ์นี้ไม่มีใครเคยเห็นนะครับ ผมจะพูดเฉพาะเรื่องมวลสาร ที่เราพอจะมองเห็นกันได้นะครับ ในองค์พระนะครับ ว่าด้วยเรื่องมวลสาร สมเด็จพุทธจารย์โตท่านไม่ได้ผสม ผงพุทธคุณ ลงไปกับมวลสารนะครับ ผงพุทธคุณเขาจะใส่เฉพาะด้านหน้านะครับไม่ได้ผสม กับมวลสาร ผงพุทธคุณจึงติดอยู่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ นี่คือวิธีการสร้างของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เห็นไหมครับให้ดูกันจะชัดเลยนะครับ ผงช็อก จะลอยตัวอยู่ ทั่วหน้าองค์พระเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับผงธูปผงใบลานจะดำๆเป็นเม็ดๆอยู่หน้าองค์พระ น้ำมันตังอิ้วก็จะลอยตัวอยู่หน้าองค์พระเนี่ยครับเคลือบผงพุทธคุณ ไม่ให้หลุดร่อนนะครับให้ติดคงทนอยู่หน้าองค์พระนะครับ เห็นไหมครับเนื้อพระนะครับ จะสุกใสเหมือนฟันเลยนะครับนี่ครับอายุถึงนะครับ นี่ครับซุ้มจะม้วนนะครับ นี่เนื้อแท้เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูจดจำให้แม่นนะครับ ผมว่าดูไม่ยากนะครับพระเนื้อผงนะครับ พูดถึงนี่คือวาระในการสร้างนะครับปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ พระชุดนี้ชุดเดียวกันนะครับ ปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนี่รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์นะครับเฉลิมฉลองรัชกาลที่ห้า ชัดเจนนะครับอายุพระชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นเหงื่อเปียกแต่แห้งนะครับเนื้อพระนี่จะแห้ง แต่ส่องกระแดดนี่จะเป็นเหงื่อเหมือนยางไม้สะท้อนแสงออกมานะครับ เห็นไหมครับผงช็อกเป็นเม็ดขาวๆ ชัดเจนนะครับ วาระในการสร้างเขาต้องมีนะครับการสร้างพระนะครับ ของผมชัดเจนนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็ไม่ใช้กดนะครับไม่ได้กดนะครับ นี่นะครับร่องรอยนะครับ คือหมายความว่าไม่ได้ใช้กดนะครับ ไม่ได้ปาดด้วยนะครับนี่ไม่ใช่รอยปาดนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นรอยลูกกลิ้งนะครับคือใช้ไม้กลิ้งเอานะครับ นี่นะครับ ไม่มีการกดนะครับ ถ้าใช้กลิ้ง เนื้อพระจะแน่นจะกดแน่นนะครับจะมีแรงกดนะครับ เห็นไหมครับมวลสารจะอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างอีกทีนะครับ มวลสารจะอยู่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับด้านหลังไม่มีนะครับนี่คือวิธีการสร้างของสมเด็จพุทธจารย์โต จะผิดแตกต่างกับของคนอื่นเลยนะครับ เราพูดกันด้วยเหตุและผล ไม่ได้พูดแต่ตามความรู้สึกนะครับ หาข้อมูลแหล่งอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ต้องมาสงสัยผมนะครับ บางคนมาสงสัยผม ผมก็พูดตามที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ไม่ได้พูดตามความรู้สึกนะครับ ถ้าเรามีของแท้ดู เราก็จะแยกออกนะครับของแท้ของเทียม มันจะแตกต่างกัน มันจะมองเห็นด้วยชัดเจนมากนะครับ บรรดาเซียนๆยังถกเถียงกันอยู่เลยนะครับยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ ของผมนี่ผมคิดว่าผมสรุปได้เลยนะครับไม่ต้องเถียงกันเลยด้วย ผงพุทธคุณค่อนข้างชัดเจนนะครับ และวิธีการสร้าง ก็จะแตกต่างกับของคนอื่นเลย ไม่มีเหมือนของคนอื่นนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับเห็นไหมครับจะ ปาดด้านบนลงมาด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ จำไม่ยากนะครับดูไม่ยากด้วยนะครับ ทุกคนเห็นก็น่าจะเข้าใจกันง่ายนะครับเพราะทุกคนก็ต้องมีความรู้อยู่บ้าง เรื่องสมเด็จวัดระฆังนะครับ ทุกคนก็ต้อง ศึกษากันมา พอสมควร น่าจะแยกออกได้ง่ายๆนะครับ มันดูไม่ยากเลยนะครับ เห็นไหมครับวิเคราะห์ดีๆนะครับ พระผมสวยงามชัดเจนด้วยนะครับ หาดูไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับด้านหลังนะครับนี่นะครับรอยลูกกิ้งนะครับนี่ครับ กิ้งเป็นทางยาวนี่นะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้กดเอานะครับ เพราะนี่คือหลักฐานนะครับนี่รอยลูกกิ้งนะครับรอยกิ้งนะครับ ไม่มีแรงปาดนะครับถ้าปาดแรงปาดตรงนี้ต้องมีรอยนะครับ แต่ผมก็ว่าไม่ได้กดด้วยนะครับ ลองนึกนึกดูดีๆนะครับ ถ้าใช้ลูกกิ้ง กิ้งเอา มันจะมีแรงมากกว่านะครับ เนื้อพระจะแน่น แข็งแรงมากกว่านะครับ นี่คือหลักฐานนะครับ เห็นไหมครับ หลักฐานนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ได้พูดตามความรู้สึกนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีผงพุทธคุณนะครับ เห็นไหมครับ เรียบเนียนไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดดำ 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 เม็ดดำของเขาจะละเอียดนะครับ นี่เม็ดแดง เม็ดแดงเนี่ยจะละเอียดมากเลยนะครับ เท่ากับปลายเข็มนะครับ ต้องเอากล้องส่องนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ ผมคิดว่าเขาใช้เครื่องบดยาบดแล้วนะครับ เรื่องมวลสารนะครับ ไม่ได้ตำนะครับ เครื่องบดยาบดเนื้อมวลสารจึงละเอียดได้ถึงขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ รอยปาดนะครับ เป็นทางยาวนี้นะครับนี่ครับ ไอ้โทษทีนะครับ ไม่ใช่รอยปาดนะครับ รอยลูกกิ้งนะครับ โทษทีนะครับ ลูกกิ้งทางยาวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเขาละเอียดเนียนตาสวยงามมากนะครับ พิจารณากันดีๆนะครับ เอาอย่างอื่นมาเปรียบเทียบ ตั้งคำถามหาคำตอบ เราก็จะได้คำตอบเองนะครับ พระผมสวยงามนะครับ ผมเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ นะครับ เกศจะยาวนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เหมือนของคนอื่นนะครับ น้ำมันตังอิ้วก็จะลอยตัวอยู่ทั่วหน้าของพระนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ มีเส้นวาสนา ด้านข้างนี้นะครับ ข้างซ้ายนี่นะครับ ข้างซ้ายของเรานะครับ พิจารณากันดีๆนะครับ ว่ากันด้วยเหตุและผล ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณครับ